เมนูนี้ง่ายสุดๆ แถมใช้วัตถุดิบหลักเพียงแค่สี่อย่างเท่านั้นเองค่ะ วิธีการกินเลือกได้สองวิธี วิธีแรกใช้หลอดปลายช้อนตักตัวไมโลเหนียวขึ้นมา กินเปล่าๆ จากนั้นกระดกนมตาม หรือจะคนๆๆให้เข้ากันก่อนดื่มก็ได้นะ ดื่มเปล่าๆ หรือจะเทใส่น้ำแข็งก่อนก็สดชื่นดีค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยดีกว่าจ้า ป้าจะใช้ผงไมโล สองร้อยสามสิบ กรัม ถ้าจะตวงก็ หนึ่งถ้วยตวงครึ่งกับอีก หนึ่งช้อนโต๊ะ หรือถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ สามสิบเอ็ด ช้อนกลางปาดเรียบ ช้อนกลางในความหมายของป้าคือช้อนสั้นสีเงินแบบรูปมุมบนขวานะคะ ป้าป้าใช้โอวัลตินแทนไมโลได้ไหม ไม่ได้ลองไว้แต่คิดว่าได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะคะ แล้วถ้าจะไม่ใช้ไมโลโอวัลตินใช้ผงโกโก้แทนได้ไหมป้าถ้าอย่างงั้นป้าคิดว่าน่าจะต้องปรับเพิ่มในส่วนของความหวานเอาเองนะคะ ตามด้วยนมข้นจืด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ถ้าใช้ช้อนกลางตวงก็ แปด ช้อนกลางครึ่ง นมข้นจืดป้าใช้ตัวนี้นะคะ แต่ยี่ห้ออื่นก็ใช้ได้ ตามด้วยนมข้นหวาน หนึ่ง กระป๋อง หรือ สามร้อยแปดสิบ กรัม ปริมาณตรงนี้ไม่ซีเรียสนะคะ บวกลบได้นิดหน่อย คลิปนี้ป้าใช้นมข้นหวานตัวนี้ค่ะ ยี่ห้ออื่นใช้ได้ไม่มีปัญหานะคนคนคนส่วนผสมให้พอเข้ากัน ส่วนผสมจะยังมีเม็ดเม็ดหลงเหลืออยู่ค่ะ จากนั้นให้เรานำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ ย้ำไฟอ่อนๆนะ ระหว่างตั้งไฟคนตลอดเวลาด้วยนะคะ จนกระทั่งส่วนผสมที่ได้เนี่ย เนียนขึ้นแบบนี้ เม็ดของไมโลเม็ดใหญ่ๆหายไปแล้วเห็นไหม เมื่อได้ประมาณนี้แล้วปิดเตาเลยจ้า อย่าตั้งไฟนานเกินไป เพราะว่าถ้าตั้งไฟนานเกินไปส่วนผสมอาจจะแข็งและไหม้ได้ จากนั้นค่ะตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปบรรจุขวด เมื่อเขาเย็นด้านบนมันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบก็คนคนคนให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เทบรรจุลงขวดได้เลย ดูนิดนึงนะคะ เมื่อส่วนผสมเย็นสนิทแล้วนี่เขาจะมีความเหนียวข้นเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแบบนี้นะจ๊ะ อ่า ในการบรรจุลงขวดคลิปนี้ป้าหนึ่งใช้ขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ไมโลเหนียวที่เราเตรียมไว้หนึ่งสูตร จะบรรจุลงขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ได้ทั้งหมด สิบห้า ขวด น้ำหนักไมโลเหนียว หนึ่ง ขวดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบสาม กรัม อยากได้ขวดแบบนี้ใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปและในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะ เลื่อนหาดูได้เลย บรรจุไมโลเหนียวเสร็จแล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะ คลิปนี้ป้าหนึ่งใช้นมสดของเมจิตัวนี้นะคะ รูปมุมบนซ้าย ถ้าไม่มีใช้นมยี่ห้ออื่นได้เลยค่ะ หรือจะใช้เป็นนมกล่องยี่ห้อต่างๆ หรือนมโรงเรียนก็ได้ ตัวนมที่ป้าเทลงไปเป็นนมสดธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ เนื่องจากว่ารสชาติของเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยจะมาจากตัวไมโลเหนียวที่อยู่ด้านล่าง ตอนเทนมลงไปไม่ต้องห่วงนะคะว่าอุ๊ยตัวชั้นของไมโลเหนียวมันจะกระชอก มันจะเลอะเทอะ มันจะไม่สวยไม่ใช่ปัญหาจ้า ให้ดูขวดนี้สมมุติเทไมโลเหนียวลงไปแล้วแบบโอ๊ยมันเลอะเทอะขวดต้องทิ้งเลยไหมเนี่ยป้ามันไม่สวย ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ดูนะคะ มันเลอะเทอะแบบนี้เราก็ตีมือเทนมลงไปตามปกติเลยค่ะ เมื่อเทนมลงไปแล้วเนี่ยตั้งทิ้งไว้นะ ตัวนมเขาจะค่อยๆชาร์จตัวไมโลเหนียวที่เลอะเทอะออกมาเอง นี่ขวดเมื่อสักครู่ป้าตั้งทิ้งไว้แป๊บเดียวเองค่ะ นมก็เริ่มที่จะชาร์จตัวไมโลเหนียวลงมาแล้วเห็นไหมอ่าเมื่อใส่นมลงไปแล้วปิดฝาให้แน่นนะจ๊ะ หมุนให้ดังคลิก ถ้าใครมีสติกเกอร์ก็แปะตกแต่งเพื่อความสวยงามได้เลยนะคะ สติกเกอร์ที่ใช้อยากแนะนำว่าให้ใช้แบบที่กันน้ำได้เนาะ เพราะว่าเวลาเอาไปแช่อะไรแบบนี้ สติกเกอร์จะได้ยังคงสวยงามดีอยู่ สติกเกอร์แบบนี้ใครอยากได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใต้คลิปด้วย ไม่ต้องมาสั่งซื้อกับป้านะ ป้าไม่มีขายมาดูขวดที่ป้าเทไมโลเหนียวเลอะเทอะเมื่อสักครู่ค่ะ นี่เมื่อตั้งทิ้งไว้สักพักนะหมุนตัวให้ดู ละลายไปเกือบหมดแล้วค่ะ เกือบจะสวยเท่าเพื่อนแล้วเห็นไหม ตั้งนานกว่านี้ก็จะเนียนกว่านี้นะแต่ว่าสีของตัวนมชั้นบนนะคะ
เพียง
อาจจะเข้มอ่อนต่างกันนะ ตามความเลอะเทอะของตัวไมโลเหนียวที่เราเทลงไป ป้าป้าป้าทำแล้วเก็บยังไงเก็บได้นานไหม ทำแล้วเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ตลอดเวลานะจ๊ะ ป้าทดลองเก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาสามวันยังไม่เสียจ้า แต่ว่าในเรื่องของการเก็บรักษา อยากแนะนำให้ทดลองเองอีกทีนะคะ เนื่องจากว่าความสดใหม่ของวัตถุดิบ อุณหภูมิที่ใช้เก็บรักษา ความสะอาดของขั้นตอนการทำก็ต่างกัน ระยะเวลาการเก็บรักษาก็ต่างกันได้ค่ะ บางคนนำเครื่องดื่มที่ทำเสร็จแล้ว เข้าออกตู้เย็นบ่อยๆ แบบนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เสียง่ายขึ้นด้วยนะ ถัดมามาดูต้นทุนวัตถุดิบกัน ต้นทุนวัตถุดิบ หนึ่ง สูตร นมข้นหวาน ยี่สิบสาม บาท ไมโล สี่สิบสอง บาท เก้าสิบสาม สตางค์ นมข้นจืด สี่ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ นมสด แปดสิบห้า บาท ขวดและฝา สามสิบสี่ บาท ห้า สตางค์ สติกเกอร์ตีไปว่าแผ่นละบาท สิบห้า ขวดก็ สิบห้า บาท รวม สองร้อยสี่ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ต้นทุนเมื่อสักครู่ทำได้ทั้งหมด สิบห้า ขวด ขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ขวดละ สิบสาม บาท หกสิบหก สตางค์ ใครจะใช้ขวดไซส์อื่นต้องคิดและคำนวณเองนะจ๊ะ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากันนะ แนะนำให้คิดเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ ค่าแรง ค่าแก๊ส ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าถุง ค่าหลอด ค่าจีปาถะอื่นๆ ถ้าคนชอบหวาน คน คน คนให้ไมโลเหนียวเข้ากับนมชั้นบนแล้วกระดกดื่มได้เลย แต่ถ้าไม่ชอบหวานมากแนะนำว่าให้เทใส่น้ำแข็งดื่มนะจ๊ะ ป้าหนึ่ง ถ้าหนูจะทำขาย ขายกี่บาทดีคะป้า ถ้าเป็นป้านะคะ ป้าจะขายขวดละ ยี่สิบห้า บาท ป้าเวอร์มาก ขวดเล็กนิดเดียว ยี่สิบห้า บาท ใครจะซื้อ นั่นสิคะ ไม่ต้องเชื่อป้านะจ๊ะ ป้าขอแนะนำว่าให้คิดและคำนวณต้นทุนวัตถุดิบด้วยตัวเอง แล้วบวกกำไรที่พอใจ จากนั้นค่อยตั้งเป็นราคาขายได้เลยจ้า เอาละค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ